ในคลิปนี้เราอยู่กับเกม CookieRun Kingdom นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ทางตัวเกมอัปเดตไปเยอะมากๆนะฮะ มีกิจกรรมมาใหม่แบบเบิ่มๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้เนี่ยผมจะสุ่มให้ได้ตัวละครเกลือเงียบด้วยของที่ผมเนี่ยสะสมมาหลายวันนะฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสุ่มก่อนเลยนะคุณผู้ชมมา ผมสะสมไว้ 5,550 แสงแห่งความเงียบงันนะฮะ สุ่มกันเลยครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการสุ่มเปิดคลิปนะฮะ เกลือไม่เกลือรู้เลยนะ สุ่มเลยครับ 10 ครั้งแรกนะฮะปึ๊บ เกลือรอบแรกไปต่อปึ๊บ เกลืออยู่นะคุณผู้ชม โอ้โห ดูทรงแล้วอาจจะเกลือจริงนะฮะ ยังเค็มอยู่เลยคุณผู้ชม ได้มาอีก 1,000 นะฮะ สุ่มได้อีก 30 รอบไปต่อ โอ้โห ไปอีก สุ่มรัวๆเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม รอบสุดท้ายฮึบ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมและนี่คือสิ่งที่ผมได้นะฮะเกลือเริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็อัปเดตรอบนี้นะครับ ก็จะมีตู้ใหม่มาด้วยนะ เป็นตู้นี้สุ่มคุกกี้ธาตุพืชนะคุณผู้ชม มีตัวละครมาประมาณนี้ ตัวดีสุดน่าจะตัวนี้นะฮะเซนลิลลี่นั่นเองนะคุณผู้ชม เห็นเขาบอกกันว่าเป็นข่าวลือนะ ตัวนี้อัปเดตหน้าเนี่ย awake ได้นั่นเองนะคุณผู้ชม โคตรน่าสนใจเลยนะฮะ สุ่มตู้นี้กันดีกว่าครับคุณผู้ชม มีอยู่แค่ 32 เศษนะฮะ สุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับปึ๊บโอเคเกลือนะฮะ ได้ตัวนี้มาแทนนะคุณผู้ชม หลุด rate แบบตึงๆนะฮะอันนี้ก็หลุด rate แบบตึงๆนะคุณผู้ชมอ่ะสุ่มไปอีก เห ตัวอะไรนี้ ผมได้มาเป็นตัวนี้นะฮะคุกกี้รสพุดดิ้งอาลาโมดเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าผมมีอยู่แล้วเลยคุณผู้ชม หรือว่าผมจำผิด เราควรสุ่มต่อไหมคุณผู้ชม ผมว่าเราควรสุ่มต่อนะ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยสามารถใช้เพชรสุ่มได้เลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะข้ามมาสุ่มตู้นี้ก่อน คุกกี้ระดับสูงนั่นเองอ่ะสุ่มไป โอ้โห ดวงดีโคตรนะฮะ มาได้ไงเนี่ย ไปต่อเฮ้ย ตู้นี้ดวงดีเฉยนะคุณผู้ชม ได้แต่ของดีๆนะฮะ จะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมีสุ่มคุกกี้แห่งโชคชะตานะฮะ ไว้ก่อนนะคุณผู้ชม มาสุ่มอันนี้สัก 100,000 เพชรแล้วกันนะคุณผู้ชม ผมมีอยู่ 487,000 เพชรนะฮะ Let's go สุ่มไปเลย ข้ามไปเลยนะฮะ โอ้ ได้ไปแล้วครับ1ตัว ไปต่อ สุ่มรัวๆไปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ 350,000 เพชรแล้วนะฮะ ก็สุ่มไปแบบเบิ่มๆนะคุณผู้ชม ส่วนอย่างอื่นก็จะมี skin มาใหม่นะคุณผู้ชม ผมรอตู้ skin มานานมาก ผมดองไว้โคตรเยอะนะฮะ 26,890 ที่สุ่มนั่นเองนะคุณผู้ชม จัดสักหน่อยละกัน มีโอกาสได้ skin ตัวละครที่ผมแบบอยากได้ด้วยนะนี่ skin คุกกี้อัคคีนะฮะ อยากได้มากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะฮะ Let's go สุ่มไปเลยอันนี้ เอาไว้เกลี้ยงนะฮะ โอ้ได้เลยเอาดี มาเลยนะฮะหนึ่งตัว skin ในตู้นี้ ดวงสมพงกับพวก skin สุดๆ <laughs> ผมได้ skin นี้มานะฮะ สายลมผู้พิทักษ์สุดเปล่งประกาย คุกกี้นักธนูแห่งสายลม โอเค ก็ไม่แย่นะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้นะฮะ ไปต่อนะฮะ ของหน้าตู้มาเลย เฮ้ย มาอีกแล้ว มารัวอย่างนี้เลย <laughs> โคตรเวอร์ อันนี้ skin ตัวอะไรเอ่ย ขอตัวที่ใช้งานได้ไหมอยากแอะโอ้โห ภูตแห่งลิลลี่ที่ผลิดอกยามราตรี คุกกี้เซนลิลลี่ เจ๋ง โอ้โห ดีเลยคุณผู้ชม จะได้เอาไว้ใส่ในอัปเดตหน้านู่นนะฮะ ที่มันเอา awake มานะ เจ๋งเลย ไปต่อครับ โห ตู้นี้ของดี ได้มา2 skin แล้วนะคุณผู้ชม อยากได้ภูตอัคคีนะคุณผู้ชม ไปต่อ หุยอีกหนึ่งตัว อะไรอยู่เนี่ย มารัวจัด skin ระลอกคลื่นพลิ้วไหวใต้แสงจันทร์คุกกี้นางฟ้าทะเล สวยอยู่นะฮะ skin นี้ได้มา3 skin แล้วเนี่ยคุณผู้ชม สุ่มรัวๆไปนะฮะ เหลืออีกเยอะนะคุณผู้ชม อีก1 skin ครับคุณผู้ชม เฮ้ย skin ซ้ำปะเนี่ย ผมว่า skin ซ้ำแน่เลยนะฮะ เพราะว่าข้ามได้ โอ้โห เสียดายมากคุณผู้ชม skin ซ้ำเฉยเลยนะฮะ อ่ะไปต่อ อยากได้ภูตอัคคีมากๆนะฮะ เฮ้ย มาอีกหนึ่ง skin อันนี้เนี่ยผมยังไม่มีนะคุณผู้ชม เพราะว่าข้ามไม่ได้นะฮะมงกุฎสีเขียวขจีในฝันยามทิวาคุกกี้เพียววานิลานะฮะ โอเค ตัวที่ใช้งานนะคุณผู้ชม เจ๋ง เรียบร้อยเกลี้ยงนะฮะ <laughs> แล้วก็สมบัตินะครับคุณผู้ชมมีอยู่เยอะเลยนะฮะสุ่มให้หมดเลย เอาไว้ up level นะฮะ ของขวัญฟรีนะฮะ รับไปด้วยนะ โอเค แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์นะคุณผู้ชมทั้ง skin ทั้งตัวละครที่เพิ่งได้มานะฮะ ตัวละครที่ได้มานะคุณผู้ชมส่วน skin เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะฮะ อันนี้สามารถ awake ได้อีกรอบหนึ่ง awake ไปเลยครับโกชีต awake อีกขั้นหนึ่งนะคุณผู้ชมสวยๆเลยนะฮะ อันนี้ skin ครับผมจำได้ว่าสุ่มได้มาเหมือนกัน skin ตัวนี้โหโคตรสวย skin อย่างสวย แล้วก็ตัวอื่นอีกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไล่อัปเกรดก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยผมอัปเกรดจนครบแล้วนะคุณผู้ชมแล้วผมก็เพิ่งสังเกตนะฮะเศษเกลือเงียบเนี่ยผมยังไม่ได้สักเศษหนึ่งเลยโอ้โหมันจะเค็มเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะไล่ใส่ skin ก่อนแล้วกันนะฮะนี่อันนี้โอ้มีแค่ skin เดียวด้วยนะคุณผู้ชมแล้วคืออย่างสวยนี่ skin เพียวด้วย skin เพียวเป็น skin นี้ได้มา skin ตัวนี้ใส่ไปเลยนะฮะโอเคโคตรสวย แล้วก็ณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีกิจกรรมใหม่มาแบบบึ้มๆเลยนะฮะเราก็สามารถเลื่อนดูได้จากด้านซ้ายเลยนะนี่กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะคุณผู้ชมให้เราเนี่ยทอยลูกเต๋านะฮะอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมคิดว่าผมจะได้ลูกเต๋าก็ต่อเมื่อผมเนี่ยเคลียร์รายวันก่อนนะเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยให้มันครบก่อนนะคุณผู้ชมก็น่าจะได้ลูกเต๋ามานะฮะอ่ะฉะนั้นขออนุญาตนั่งเคลียร์รายวันก่อนแล้วกันนะครับอัปเกรดนู่นนี่นั่นตามตุกปินะคุณผู้ชม โอเคผมเคลียร์จนหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่กิจกรรม 17 เลยนะฮะสีแดงๆ น่าจะเสร็จไปเยอะนะอันนี้น่าจะได้เพชรนะฮะก็เลื่อนๆดูนะคุณผู้ชมนี่500เพชรโอเคฟรีๆอิ่มๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแพ็กเกจขวดแก้วด้วยนะครับอันนี้เนี่ยสามารถมารับฟรีได้ของฟรีนะฮะส่วนถ้าจะไม่ฟรีก็สามารถเติมได้นะคุณผู้ชมตามนี้เลยนะฮะแล้วก็กิจกรรมนะครับตอนนี้ก็เสร็จไปเยอะเลยนะคุณผู้ชมอันนี้เก็บด้วยนะฮะให้หมดเลย เบิ่มๆนะครับคุณผู้ชม โหกิจกรรมเกมนี้คือเยอะจริงนะฮะอันนี้ผมเนี่ยเลเวลตันแล้วนะคุณผู้ชม part Silent นะฮะรวบรวมลูกเต๋าเนี่ยก็สามารถเก็บได้เราจะได้มาเป็นลูกเต๋านะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาลูกเต๋าเนี่ยมาทอยนะฮะมันจะมีลูกเต๋า2แบบนะลูกเต๋าตามใจฉันนะครับอันนี้เนี่ยสามารถเลือกเลขได้เลยว่าจะทอยไปประมาณไหนนะฮะส่วนลูกเต๋าอันนี้เลือกไม่ได้นะคุณผู้ชมตามที่เราทอยนะก็ปล่อยไปเลย6นะฮะ แล้วแต่ดวงด้วยนะคุณผู้ชมส่วนหนึ่งนะฮะ ได้ลูกเต๋ามาเพิ่มไปต่อได้1ขึ้นมาด้านบนสวยก็ประมาณนี้วิธีการเล่นอันนี้นะคุณผู้ชมง่ายๆนะฮะส่วนกิจกรรมขอพรพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกตรงกลางนะคุณผู้ชมตรงกลางเนี่ยมีโอกาสได้แสงแห่งความเงียบงันอันทรงพลังด้วยเอาไว้สุ่มตัวละครเกลือเงียบนั่นแหละนะคุณผู้ชมก็เน้นเลือกตรงกลางแล้วกันเนาะ ได้แต่ของดีๆนะฮะ เลือกไปเลย ปึ๊บโอเคได้ลูกเต๋ามาเพิ่มก็มาทอยต่อเลื่อนมาอีกนะครับก็จะมี mission รายวัน stamina หนานุ่มอันนี้คืออันเดิมนะคุณผู้ชมเลื่อนมาอีกนี่กิจกรรมเยอะแยะเจ้าแห่งสนามรบ Burning Time นู่นนี่นั่นนะฮะอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีกิจกรรมอื่นอีกเยอะเลยนะฮะ Beat Raid ผมยังไม่เคยเล่นนะฮะบอสดัดก็ด้วยนะคุณผู้ชมส่วนอันนี้เนี่ยคือจับคู่ไพ่ไหว้พระจันทร์นะครับลองเล่นดูแล้วกันนะเคยเล่นไปแล้วนะครับนิดหน่อยนะคุณผู้ชมอันนี้นี่เก็บได้นะฮะ นี่ก็คือเราเนี่ยจับคู่ที่มันเหมือนกันนะครับประมาณนั้นเหมือนเกมในมือถืออ่ะคุณผู้ชมอ่ะกดมา เดี๋ยวเราดูตอนเล่นแล้วกันนะฮะเอาที่มันเหมือนกันนะปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ต้องใกล้กันด้วยนะฮะแบบสามารถไปหากันได้นะ อันนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้อันนี้อันนี้ อย่างนี้ครับคุณผู้ชมวิธีการเล่นนะฮะมันจะมี3 stage นะคุณผู้ชมต้องเคลียร์ให้ครบนะ3 stage แต่จริงมันค่อนข้างเร็วมากอาจจะไม่ทันนะเนี่ย โอเคทันพอดีครับคุณผู้ชมเกือบไม่ทันนะฮะถ้าทันครบทั้ง3 stage เนี่ยก็จะได้ของมาประมาณนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมสามารถมาแลกของได้ตรงนี้นะฮะขอเล่นแป๊บนึง เรามาแลกของกันดีกว่านะครับผมอยู่310ดูซิว่าแลกอะไรได้บ้างนะก็จะแลกเป็นเลเวลได้นะคุณผู้ชมเลเวล70อันนี้ผมคิดว่าคุ้มอันนี้ก็คุ้มนะฮะคุ้มมากอันนี้เอาเลเวลก่อนละกันนะ อ่ะแล้วก็กิจกรรมที่เหลือเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนี้ซึ่งจะเป็นซีซั่น2นะครับคุณผู้ชมอาจจะเล่นยากกว่าเดิมนะที่ผมเนี่ยลองเล่นไปแล้วนะฮะประมาณนึงมันก็เล่นยากกว่าเดิมนะมาตอนแรกเนี่ยก็ยืนนิ่งตรงนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมยิงไปเรื่อยๆสามารถเดินหน้าได้ถอยหลังได้นะมันจะปาเป็นจานแล้วอะเห็นไหม มันปาเป็นจานแล้วคุณผู้ชมหลบยากนะครับเล่นยากเลยแหละอันนี้ผมไม่ชอบเลยเรียบร้อยแพ้ครับคุณผู้ชม <laughs> เล่นยากจริงเอาเป็นว่าแลกของหน่อยละกันนะฮะมีอยู่ 6,490 แต้มนะผมจะแลกเป็นอันนี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม จะได้เอาไปสุ่มอ่ะแลกกันหมดเลยถ้าแลกเป็นเหรียญนี้เนี่ยมันใช้ทำอะไรได้วะเนี่ยอ๋อเอ้ยมันอัปเกรดได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถอัปเกรดได้นะฮะอ่ะแลกมาอัปเกรดสักหน่อยละกันนะคุณผู้ชมอัพให้สุดเลย อัพให้สุดไปเลยนะฮะอัพไปเลย นี่ เรียบร้อยโอ้โหเพิ่งรู้ว่าสามารถอัปเกรดได้นะฮะอ่ะลองเล่นดูซิหลังอัปเกรดแล้วเป็นไงนะฮะ แรงขึ้นหรือเปล่าหลบง่ายกว่าเดิมเยอะ ยิงโคตรแรง <laughs> รู้งี้อัปเกรดไปนานแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้ผมเจอบอสเลยนะคุณผู้ชมดูดิดูการโจมตีมาแล้วกันนะฮะแล้วก็ดูการโจมตีเรา เราก็โหดเอาเรื่องนะคุณผู้ชม เลือดแบบเยอะมากเลยนะฮะโอ้โห ยิงสบายเลย เนี่ยเดินหลบเดินหลบ หลบเอานะฮะเล่นไม่ยากนะคุณผู้ชมก็แนะนำว่าอย่าลืมอัปเกรดแล้วกันนะครับอัปเกรดปุ๊บเล่นง่ายปั๊บเลยนะเรียบร้อยเคลียร์ชิวๆหรือเปล่า <laughs> ส่วนกิจกรรมอื่นอย่างเช่น Beast Raid แล้วก็ Boss Rush เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยลองจาก Beast Raid ก่อนละกันฮะเล่นไงวะเนี่ย Beast Raid เล่นไม่เป็นนะฮะดูดิยังไม่มีสักเหรียญเลยนะคุณผู้ชมมี normal นะฮะ hard แล้วก็ expert นะครับคุณผู้ชม expert ก็จะได้มาเป็นอันนี้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเราเคลียร์ครั้งแรกนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ในระดับไหนดีนะคุณผู้ชมลอง expert ดูไหมยากสุดไปเลยนะฮะ ผมจะจัดทีมไว้ประมาณนี้นะฮะจัดทีมตามใจฉันนะคุณผู้ชมทีม1ตามนี้ทีม2ตามนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะลองเล่นดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นไงนะโอ้โหเลือดบอส300กว่าล้าน ผมว่าไม่น่าไหวนะดูทรง <laughs> เอาแพ้เลยนะฮะ <laughs> ไม่น่าไหวครับคุณผู้ชมในระดับ Expert นะฮะเราจะเล่นเป็นระดับที่ต่ำกว่า Expert แล้วกันนะคุณผู้ชมยากเกินเป็น Hard แล้วกันนะครับ ลองดูสิ Hard เราจะไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชม Let's go 1วิเรียบร้อยครับคุณผู้ชมหมดเวลานะฮะแพ้อยู่ดีนะผมว่าน่าจะต้องเอาตัวนี้ออกนะคุณผู้ชมเอาตัวโกชีตออกแล้วก็ใส่ตัวอื่นมาแทนเท่าเดิมเลยนะฮะไม่ผ่านอยู่ดีโอ้โหมันต้องจัดทีมแบบไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องสุ่มตัวละครคุณปู่ด้วยนะฮะไอชาโคอ่ะหรือว่าเราจะปั้นตัวนี้ก่อนดีแล้วก็ลองไปตีดูใหม่อ่ะจัดละกัน 60,000 เพชรนะครับคุณผู้ชมมาสุ่มตัวนี้กันนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดได้ถึงกี่ดาวนะ เพราะตอนนี้เนี่ย1ดาวนะครับ อัพดู 2 ดาว 3 ดาว ได้แค่ 3 ดาวนะคุณผู้ชม ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปั้นตัวละครตัวนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเริ่มจากปั้นเลเวลก่อนเลยนะฮะ ปั้นแบบรวดเร็วไปให้สุดนะฮะ แล้วก็เลเวล skill นะคุณผู้ชมก็ไปให้สุดนะฮะเลเวล 90 เหมือนกันนะคุณผู้ชม เรียบร้อย ผมหาข้อมูลมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเหมือนว่าท็อปปิ้งเนี่ยจะเป็นสายโจมตีแบบบึ้มๆเลยนะ แล้วก็มี cool time ด้วย ฉะนั้นอันนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับของที่มีอยู่ แค่นี้นะครับ ก็จะได้พลังโจมตีมา 45% แล้วก็ cool time 4.3 นะครับ มีลดความเสียหายด้วย ส่วนทาร์ท็อปปิ้งเนี่ย โอ้โห มีน้อยมาก ผมว่าเรามาสร้างกันสักหน่อยละกันนะคุณผู้ชม ทาร์ท็อปปิ้งเนี่ยเราสามารถสร้างได้จากโหมดนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็มาที่ศูนย์ผลิตนะฮะ ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม ใช้ของตามนี้ ผมสามารถผลิตได้ 19 ครั้ง Let's go ดูดิจะได้แบบดีๆหรือเปล่า อ่ะข้ามไปเลยแล้วกันคุณผู้ชม ก็ได้มาประมาณนี้นะฮะ ได้โจมตีมันเดียวที่เหลือก็ประมาณนี้เลยนะ ผมจะใส่เป็น cool time แล้วกันนะคุณผู้ชม cool time 4.7% นะฮะ อ่ะใส่ไปเลย ส่วนบิสกิตของปูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น cool time กับโจมตีเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเป็นตัว damage นะฮะ โอเค ผมได้มาประมาณนี้นะคุณผู้ชมอาจจะไม่ตรงกับที่หวังนะฮะ แต่ว่าความเร็วโจมตีก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ แบบ 3 ช่องแบบนี้ ก็พลังต่อสู้จะเป็น 509,000นะคุณผู้ชม ผมไม่ได้กะว่าจะปั้นให้มันสุดนะฮะ ก็จะปั้นเอามาทดลองเล่นดูนะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ Beast Raid แบบ hard ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม ขอแค่แบบ hard นะแค่ผ่านแบบ hard เนี่ยผมก็โอเคแล้วนะคุณผู้ชม เหมือนว่าจะตีได้เท่าเดิมเลยนะคุณผู้ชม ปั้นปู่ชาโคมันก็ไม่ช่วยนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปแบบว่าแอบสอดส่องดูทีมคนอื่นสักหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าตัวหลักๆเนี่ยเขาใส่ตัวอะไรมาเพิ่มอีกนะสำหรับทีม 2 นะคุณผู้ชม เหมือนว่าทีม 2 เนี่ยเขาจะปั้นตัวที่ใช้ไวโอลินเนี่ยคุณผู้ชม ผมเคยปั้นไว้อยู่นะ แต่ว่ายังปั้นไม่สุดนะคุณผู้ชม สงสัยถึงเวลาแล้วแหละคุณผู้ชมที่ต้องมาปั้นตัวมันเพิ่มนะฮะ โดยเฉพาะอันนี้นะฮะ นี่ candy วิเศษ 86/8 อัพไปเลยจากบวก 7 เป็นบวก 8 อัพไปเลยนะฮะ โอ้โห แตกด้วย บวกยากซะด้วยนะฮะ เล่นตัวนะฮะตัวนี้ บวกไปเลย บวกให้สุดนะฮะ เท่าที่มันมีวัตถุดิบแล้วกันเนาะ โอเค ผมบวกจนหมดแล้วนะคุณผู้ชม ของตีบวกเกลี้ยงนะฮะ ก็ได้มาถึงบวก 13 นะคุณผู้ชม ประมาณนี้ ตึงๆนะฮะ แล้วก็อัพเลเวลไปด้วยนะคุณผู้ชม เลเวล skill ด้วยนะครับคุณผู้ชม ให้สุด เฮ้ย ได้แค่ 89 เลย 90 ไม่พอเฉย อ่ะ89 ก็ได้ครับคุณผู้ชม ส่วนท็อปปิ้งของตัวนี้ก็จะเป็น cool time ความเร็วนะคุณผู้ชม อ่ะงั้นเดี๋ยวผมมาดูแป๊บหนึ่งว่าตัวนี้เนี่ยใช้ท็อปปิ้งพิเศษอะไรได้บ้างนะคุณผู้ชม แล้วก็ถือโอกาสนี้เปิดกล่องได้ฮะโอลามาน เปิดไปเลย จะได้เศษมาแบบบึมบัมซัมเบ้ เปิดไปเลย เศษโคตรเยอะ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะอันนี้นะ มันดูได้นะว่าของตัวไหนนี่ไง mint choco นะครับคุณผู้ชม โอเคท็อปปิ้งผมได้มาตามนี้นะครับคุณผู้ชม cool time 24.1% นะฮะก็ใช้ประมาณนี้ส่วนทาท็อปปิ้งเนี่ยผมจะใส่เป็น cool time เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่เหมือนว่าจะไม่มีแล้วอ่ะมาแลกจากคลังต่อครับคุณผู้ชมโกดังผมเนี่ยมีให้แลกอีกเยอะนะฮะนี่เลยรับไปเลยนะครับถึงชิ้นชิ้นเดียวพอนะคุณผู้ชมเปลืองนะฮะ ได้ cool time อีก 4.4% นะคุณผู้ชมก็จะเป็น 28.5% ประมาณนี้ส่วนบิสกิตเนี่ยหาได้เลยนะครับอยากได้อันไหนแค่เราต้องหาเป็น cool time นะครับอันนี้แล้วกันเนาะ ผมรีได้แค่นี้นะครับคุณผู้ชมมีลดความเสียหาย cool time 2ช่องแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะฮะเพราะว่าแป้งบิสกิตเปล่งประกายเนี่ยจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมเก็บไว้บ้างนะฮะเปลืองเกินกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพลังต่อสู้อยู่ที่ 290,000 นะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองไปใช้งานดูแล้วกันนะคุณผู้ชมว่ามันดีหรือเปล่านะฮะ ผมว่านะรอบนี้น่าจะไหวนะคุณผู้ชมดูเลือดบอสดิลดแบบรัวๆเป็นน้ำเลย <laughs> ของดีนะฮะตัวนี้ดีจริงโอ้โห เรียบร้อยจบครับคุณผู้ชม เหลือเวลาอีก2นาทีเลยนะ โอ้โห ของจริง ปั้นตัวนี้ปุ๊บเล่นง่ายขึ้นเยอะนะฮะเรียบร้อยเคลียร์แล้วครับคุณผู้ชมก็แนะนำว่าควรปั้นนะคุณผู้ชมไอตัวที่ใช้เวลลินนะฮะว่าแต่ของนี้เนี่ยใช้ในการซื้ออะไรได้บ้างนะครับไหนดูหน่อยละกันนะคุณผู้ชมนี่ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถซื้อเป็นเศษไซเลนเซลได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถซื้อเป็นหัวไซเลนเซลได้นะครับคุณผู้ชมเป็นเซตของตกแต่งนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับโอ้โหแล้วก็มี Boss Rush อีกนะคุณผู้ชมเป็นโหมดที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นนะฮะก็ลองเล่นดูสักหน่อยละกันนะคุณผู้ชมซีเบียงอยู่ที่นี่ยิ่งเวลาผ่านไปรางวัลก็ยิ่งสะสมขึ้นเรื่อยๆว่างๆก็อย่าลืมมาเช็คดูนะโอเคข้ามไปเลยแล้วกันครับอันนี้รับได้นะครับ หูแล้วคือได้โคตรเยอะมีเลเวลด้วยนะครับอัพเลเวลได้นะโหมีอยู่ 30,000 อ่ะอัพไปเลยยาวๆคุณผู้ชมลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมใส่มาแค่ทีมเดียวเนาะลองดูครับโอ้โหเลือดโคตรเยอะนะครับ โหเลือดแทบไม่ลดเลย <laughs> หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชม 97% ทำ damage ไปแค่ 3% โอ้โหเดี๋ยวนะมันยากขนาดนี้เลยเลย แล้วก็ My Cookie เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะมีชุดแฟชั่นใหม่มาแล้วหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะนี่ไงเซตใหม่มาแล้วนะคุณผู้ชมมีหลายเซตเลยนะฮะผมจะเอาเป็นเซตนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสุ่มไปเลยนะฮะผมมีอยู่ 22,000 อ่ะสุ่มได้ยาวๆน่าจะได้ทั้งเซตแบบชัวร์ๆเอาจริงอ่ะสุ่มไป ได้ชัวร์ๆนะฮะ โอเคตอนนี้ผมได้จนครบแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยนะฮะครบแล้วเหลืออีก 13,000 นะน่าจะได้อีกเซตหนึ่งนะคุณผู้ชมบึ้มๆนะครับนี่เก็บได้เลยนะ สามารถใส่ได้นะคุณผู้ชมทั้งเซตนะฮะเดี๋ยวผมลองใส่ดูแล้วกันนะคุณผู้ชมสวยไหมผมว่าเซตนี้ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมสุ่มเพิ่มแล้วกันนะคุณผู้ชมขออีกสักเซตหนึ่งรอบท้าย เกลี้ยงครับคุณผู้ชมก็ได้มาประมาณนี้นะฮะแต่ว่าได้ทรงผมมาก็โอเคนะทรงผมมันเท่มากนะคุณผู้ชมใส่ทับไปนานเดิมเนี่ยเท่จัดๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองแต่งตัวดูแล้วกันนะฮะโอเคผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะแต่งเป็นประมาณนี้เป็นไงมีความเฟี้ยวไหม <laughs> ก็โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมผมเนี่ยอยากเล่นในอัปเดตหน้ามากกว่านะคุณผู้ชมเพราะว่าอัปเดตนี้มันเกลือฉะนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปละครับ